การที่เราจะมาทำบุญสงเคราะห์คนอื่นนั้นก็ดีอยู่ แต่ก่อนที่จะไปสงเคราะห์คนอื่นเขา เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน โดยพัฒนาตัวเองให้เกิดปัญญา การพัฒนาให้เกิดปัญญาญาณ ปัญญามีอยู่3แบบคือ 1. สุตตมยปัญญา คือความรู้ที่ได้ยินได้ฟังได้เล่าเรียนมาจากผู้อื่น 2. จินตามยปัญญา เป็นความรู้ที่เกิดจากการใช้เชาวปัญญาคิดหาเหตุผล เพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้เล่าเรียนมา 3. ภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจากการฝึกอบรมจนได้ประจักษ์ความจริงด้วยตัวเอง เมื่อได้ประจักษ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะพัฒนาปัญญาจนรู้เท่าทันในกองสังขาร เข้าใจสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงทุกแง่มุม รู้แยกแยะเหตุผลดีชั่ว คุณโทษ ประโยชน์มิใช่ประโยชน์ จนจิตเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลสและความทุกข์ ภาวนามยปัญญาจะเกิดได้จากการเจริญสมาธิภาวนา วิปัสสนากรรมฐาน โดยปฏิบัติตามวิธีการเจริญสติปัฏฐาน4ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เป็นทางสายเดียวเพื่อก้าวล่วงจากความเศร้าโศก เพื่อความดับทุกข์ เพื่อความบริสุทธิ์ของจิต ขอย้ำว่าการเจริญกรรมฐานที่จะทำให้เกิดปัญญาญาณได้นั้นคือ วิปัสสนากรรมฐาน ถ้าทำเพียงขั้นสมถกรรมฐานก็จะได้สมาธิ ความสงบใจเพียงชั่วขณะ อาจจะได้ไปเห็นสวรรค์เห็นนรกแถมด้วย แต่พอออกจากกรรมฐานก็มีกิเลสมีทุกข์เหมือนเดิม การปฏิบัติสติปัฏฐาน4ประกอบด้วย กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติกำหนดพิจารณากาย เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนาหรือความรู้สึก บางท่านเรียกว่าการเสวยอารมณ์ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการตั้งสติกำหนดพิจารณาจิต ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติกำหนดพิจารณาธรรม คำว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการมีสติระลึกอยู่กับสภาวะปัจจุบันขณะของกายตลอดเวลา เริ่มตั้งแต่การหายใจเข้าออก ทำอิริยาบถต่างๆเช่นยืนเดินนั่ง นอนหรือเหลียวซ้ายแลขวา คู้แขนเหยียดขาอย่างนี้เป็นต้น ประการที่สอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนา คือจะต้องมีสติรู้เท่าทันความรู้สึกที่เกิดขึ้น อาการหรือความรู้สึกที่ปรากฏชัดสังเกตได้ง่ายคืออาการทุกขเวทนาเช่นเจ็บปวดเมื่อยอย่างนี้เป็นต้น ต้องกำหนดรู้แต่เพียงอาการของมันแต่อย่างเดียว อย่าให้จิตเดือดร้อนดิ้นรนไปตามอาการนั้นด้วย คือต้องกำหนดรู้ด้วยการวางเฉย ขณะเดินจงกรมถ้ามีเวทนาก็หยุดอย่าเดินต่อ ปวดตรงไหนก็ปักจิตไปตรงนั้น กำหนดว่าปวดหนอปวดหนอ กำหนดให้ละเอียดเดี๋ยวก็จะเห็นสภาวะเกิดดับแยกรูปแยกนามได้ แล้วเราก็จะได้รู้จริงตรงนั้น ทำให้เกิดปัญญารู้ชัดในเวทนานั้น ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ดีใจหรือเสียใจ เวลานั่งถ้ามีเวทนาก็ต้องกำหนด คิดอะไรไม่ออกก็กำหนดที่ลิ้นปี่หายใจยาวๆอยากรู้ว่าลิ้นปี่อยู่ที่ตรงไหนก็เอาเชือกวัดตั้งแต่จมูกถึงสะดือแล้วพับครึ่ง มันจะตรงลิ้นปี่ของเราพอดี กำหนดเสียใจ กำหนดโกรธกำหนดดีใจ ต้องที่ลิ้นปี่นั่น แต่ข้อสำคัญคือต้องหายใจให้ยาวเข้าไว้อย่าหายใจสั้น ถ้าหายใจสั้นเราจะกำหนดไม่ได้เพราะท้องพองยุบมันจะไม่ชัดจะไม่เป็นสมาธิ ปัญญาจะไม่เกิด ประการที่สาม จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการตั้งสติกำหนดพิจารณาจิต คือการตามรู้ให้ประจักษ์ความจริงที่เกี่ยวกับจิตของตน จิตของเรานั้นเป็นธรรมชาติ ต้องคิดอ่านอารมณ์รับรู้อารมณ์ไว้ได้เป็นเวลานานเหมือนกับเทปบันทึกเสียง ในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไรเล่าที่ภิกษุเฝ้าสังเกตจิตในจิตอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจิตมีราคะเธอก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ เมื่อจิตปราศจากราคะเธอก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะ เมื่อจิตมีโทสะเธอก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ เมื่อจิตปราศจากโทสะเธอก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโทสะ เมื่อจิตมีโมหะเธอก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะ เมื่อจิตปราศจากโมหะเธอก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะ เมื่อจิตรวมกันอยู่เธอก็รู้ชัดว่าจิตรวมกันอยู่ เมื่อจิตฟุ้งซ่านเธอก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่าน เมื่อจิตแผ่ขยายออกไปเธอก็รู้ชัดว่าจิตแผ่ขยายออกไป เมื่อจิตไม่แผ่ขยายออกไปเธอก็รู้ชัดว่าจิตไม่แผ่ขยายออกไป เมื่อจิตยังไม่ถึงสภาวะสูงสุดเธอก็รู้ชัดว่าจิตยังไม่ถึงสภาวะสูงสุด เมื่อจิตถึงสภาวะสูงสุดเธอก็รู้ชัดว่าจิตถึงสภาวะสูงสุด เมื่อจิตเป็นสมาธิเธอก็รู้ชัดว่าจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิเธอก็รู้ชัดว่าจิตไม่เป็นสมาธิ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วเธอก็รู้ชัดว่าจิตหลุดพ้นแล้ว เมื่อจิตไม่หลุดพ้นเธอก็รู้ชัดว่าจิตไม่หลุดพ้น ดังนี้ เธอเฝ้าสังเกตจิตในจิตภายใน หรือเธอเฝ้าสังเกตจิตในจิตภายนอก หรือเธอเฝ้าสังเกตจิตในจิตทั้งภายในและภายนอก ดังนี้เธอเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ในการเกิดขึ้นของจิต ดังนี้เธอเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ในการดับไปของจิต ดังนี้ เธอเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ในการเกิดขึ้นและดับไปของจิต บัดนี้สติของเธอตั้งมั่นอยู่นี่คือจิต เช่นนี้เธอได้พัฒนาสติจนถึงขั้นเพียงแต่เข้าใจเพียงแต่ระลึกรู้ ดังนี้เธอย่อมไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งใดๆในโลกแห่งนามและรูป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมเฝ้าสังเกตจิตในจิตอย่างนี้แล 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติกำหนดพิจารณาธรรม ซึ่งในที่นี้หมายถึงสิ่งที่อยู่ในจิต คือการตามระลึกรู้จนประจักษ์ความจริงของสิ่งที่อยู่ภายในจิต ที่จิตนึกคิดหรือมีอารมณ์ คำว่าธรรมะในภาษาบาลี ที่เราใช้ในภาษาไทยว่าธรรม มีความหมายหลายอย่าง แต่ในที่นี้หมายถึงธรรมชาติ หรือลักษณะหรือสภาวะของสิ่งที่อยู่ในจิต ธรรมอย่างแรกที่พบอยู่ในจิตของเราเสมอคือ ธรรมที่เรียกว่านิวรณ์ห้าได้แก่ ความยินดีพอใจในกามเรียกว่ากามฉันทะ ความคิดร้ายขัดเคืองแค้นใจเรียกว่าพยาบาท ความหดหู่เสื่องซึมเรียกว่าถีนมิทธะ ความฟุ้งซ่านกระวนกระวายใจเรียกว่าอุทธัจจะกุกกุจจะ และความลังเลสงสัยเรียกว่าวิจิกิจฉา ธรรมทุกชนิดที่เกิดขึ้นในจิตจะทำให้เกิดเวทนาหรือความรู้สึกตามมาเสมอ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ เมื่อมีอายตนะภายนอกได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ หรือสิ่งที่มาสัมผัสกายและธรรมารมณ์ คืออารมณ์ที่เกิดกับจิตใจ มากระทบอายตนะภายใน คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ จิตส่วนที่เรียกว่าวิญญาณก็จะรับรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วส่วนที่เป็นสัญญาที่จำได้หมายรู้ก็จะบอกได้ทันทีว่าสิ่งนั้นดีหรือเลว จากนั้นเวทนาก็จะเกิดขึ้นตามมา เป็นสุขเวทนาหรือทุกขเวทนาก็แล้วแต่ แล้วต่อมาสังขารคือการปรุงแต่งตอบโต้ว่าชอบหรือไม่ชอบ อยากได้หรืออยากกำจัด ก็จะเริ่มทำงาน ทำให้เกิดความทุกข์ตามมา การปฏิบัติสติปัฏฐานก็เพื่อทำให้จิตส่วนที่มีหน้าที่รับรู้คือวิญญาณมีกำลังมากขึ้น สามารถสกัดกั้นช่องทางที่จะไปถึงส่วนสัญญา เวทนาและสังขารอย่างเร็วไว พอมีสิ่งใดมากระทบ วิญญาณตัวรู้ก็จะทำหน้าที่ทันทีว่า รู้แล้ว เห็นแล้ว ก็จะเป็นเพียงสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น ทำให้สิ่งนั้นลอดผ่านไปแผลงฤทธิ์ที่สัญญาและเวทนาไม่ได้ หรือไปได้น้อยลง การเฝ้าสังเกตดูธรรมทุกชนิด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตนั้น จะทำให้เราค่อยๆเห็นการเกิดดับของเวทนาและธรรมชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็จะพบว่า อ๋อ ธรรมเป็นอย่างนี้เอง ไม่ดีไม่ชั่ว ไม่ใช่ของเราของเขา มันเพียงเป็นกฎธรรมชาติ ธรรมชาติของสิ่งที่อยู่ภายในจิตเท่านั้นเอง ที่สำคัญผู้ปฏิบัติต้องเฝ้าสังเกตดูสิ่งที่เกิดขึ้นในจิต โดยไม่ต้องไปพยายามฉุดยื้อมันไว้หรือผลักไสมันออกไป ให้เฝ้าสังเกตดูแต่เพียงอย่างเดียว จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อความรู้ชัดเข้าใจชัดในความเป็นอนิจจัง สติที่ใช้ในการเจริญสติปัฏฐานนี้ ต้องเป็นสติที่ประกอบด้วยสัมปชัญญะ ซึ่งสัมปชัญญะในที่นี้ก็คือปัญญา ที่เห็นการเกิดขึ้นและดับไปอยู่ตลอดเวลาของนามและรูปที่เราคิดเราถือว่าเป็นตัวเรานั่นแหละ ถ้าท่านทั้งหลายได้ฝึกเจริญสติปัฏฐานอยู่เสมอๆแม้จะไม่ถึงกับได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ท่านก็จะได้นำวิธีการหรือประสบการณ์ที่เคยปฏิบัตินั้นมาใช้พิจารณาจนเกิดปัญญาแก้ไขปัญหาในชีวิตของท่านได้